จูราสสิกเวิลด์จัดทำโดยดชชัยธนัทอ่ำกรด มีทหารคนหนึ่งซึ่งเขาถูกให้คำสั่งไปหาเชื้อไดโนเสาร์บนป่าร้าง หลังจากนั้นทหารก็ได้มาถึงป่าร้าง กลุ่มทหารก็ได้เดินมาถึงป่า พวกเราก็เดินมานานแล้วพักตรงนี้เลยไหมหลังจากนั้นพวกทหารก็ได้การเต้นและนอนพักผ่อน ตอนเช้าทหารก็เริ่มตื่นกันเพื่อรอรถ รีบขึ้นไปหลังจากนั่งทหารก็ได้ขึ้นรถกันหมด ระหว่างทหารกำลังเดินทางอยู่ได้มีไดโนเสาร์บุกมาทำลายรถถังและทำลายทหารไปบางส่วน ทหารส่วนใหญ่ถูกทำลายโดยไดโนเสาร์ ทหารได้เหลือกันแค่3 คน ทหารก็ได้เปิดแผนที่ในป่าก็พบว่าพวกเขาก็ได้ใกล้แล้ว ทหารก็ได้มาถึงอาคารที่ใดที่หนึ่ง พวกเขาก็ได้เข้ามาในอาคารและสำรวจอาคาร พวกเขาก็ได้มาเห็นกับอะไรบางอย่างในเอกสารและพวกเขาเอากลับไป พวกเรารีบจุดไฟกันเถอะ พวกเขาเลยจุดไฟแดง พวกทหารก็ได้กลับบ้านและเอาเอกสารกลับไป จบแล้วนะครับ เรื่องนี้สอนให้รู้ว่า วินัย vs สัญชาตญาณ ทหารคือสัญลักษณ์ของระเบียบ วินัยและการควบคุมตนเอง ไดโนเสาร์คือสัญลักษณ์ของพลังดิบ สัญชาตญาณและการอยู่รอดตามธรรมชาติ ข้อคิด บางครั้งชีวิตต้องสมดุลระหว่างการวางแผนอย่างมีวินัย กับการฟังเสียงสัญชาตญาณของตัวเอง 2 อดีตที่แตกต่างแต่มีคุณค่าไดโนเสาร์เป็นสิ่งมีชีวิตจากยุคโบราณที่สูญพันธุ์ไปแล้วทหารคือผู้รักษาความสงบในโลกยุคใหม่ ข้อคิด แม้สิ่งต่างๆจะมาจากคนละยุคแต่ทุกสิ่งล้วนมีบทเรียนให้เรียนรู้ อดีตสอนให้เราระวัง อนาคตสอนให้เรากล้าก้าวไป 3 พลังที่ต้องควบคุมไดโนเสาร์มีพลังมหาศาล แต่ขาดการควบคุมทหารมีพลังเช่นกัน แต่ถูกฝึกให้ใช้มันอย่างมีจุดหมาย ข้อคิด พลังที่แท้จริงไม่ใช่แค่ความแข็งแกร่ง แต่คือการรู้ว่าเมื่อไรควรใช้และเพื่ออะไร 4 การอยู่รอดในโลกที่เปลี่ยนไปไดโนเสาร์ไม่สามารถปรับตัวกับโลกที่เปลี่ยนแปลงได้ทหารต้องปรับตัวกับสถานการณ์ใหม่ๆเสมอ ข้อคิด การอยู่รอดไม่ใช่แค่ความแข็งแรง แต่คือความสามารถในการปรับตัวและเรียนรู้